มาเถิดมาล้อมรอบพระเจ้า เชิญเข้ามาพร้อมฟังวาจา พระองค์ประทับณแท่นบูชา เรียกหา เราทุกวันวาน เชิญร้องสรรเสริญฮาเลลูยา จงร้องสรรเสริญบูชา เชิญรับพระคริสต์กายา เป็นอาหารบำรุงชีวิตสู่แทนถวายเครื่องบูชา แด่องค์ความรักและเมตตา ชาวเราจงร้องเพลง ทั่วหน้าด้วยพร้อมเพรียง รวมใจเป็นเส
ใจเป็นเสี
ี
ยง
ยงเดียวกัน
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอผันสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เราได้ยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์ทรงรับใช้พระบิดามาประทานอภัยแก่ผู้สำนึกผิดข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์เสด็จมาเรียกคนบาปให้เป็นทุกข์กลับใจข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ประทับเบื้องขวาพระบิดาเพื่ออธิษฐานแทนข้าพเจ้าทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า พระองค์พอพระทัยให้พระบุตรถ่อมองค์ลงมากอบกู้มนุษยชาติที่พินาศไป พระองค์ทรงช่วยทุกคนให้พ้นจากการเป็นทาสของบาปแล้ว โปรดให้เขาได้รับความยินดีนิรันดรด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกโฮเชยา อิสราเอลเป็นเหมือนเถาองุ่นเขียวชอุ่มที่มีผลมาก เขายิ่งเกิดผลมากเท่าใด ก็ยิ่งสร้างแท่นบูชามากขึ้นเท่านั้น แผ่นดินของเขายิ่งอุดมสมบูรณ์มากเท่าใด เขาก็ยิ่งสร้างเสาศักดิ์สิทธิ์ให้งดงามยิ่งขึ้นเท่านั้น ใจของเขาไม่เชื่อ เขาจึงต้องรับโทษความผิด พระเจ้าทรงพังแท่นบูชา และจะทรงทำลายเสาศักดิ์สิทธิ์ของเขา แล้วเขาจะพูดว่า พวกเราไม่มีกษัตริย์ เพราะเราไม่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า กษัตริย์จะมีประโยชน์อะไรสำหรับเรา กรุงสมาเรียจะพินาศ กษัตริย์ของเขาจะเป็นเหมือนเศษไม้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ สักการสถานบนที่สูงทั้งหลายของเมืองอาเวน ซึ่งเป็นบาปของอิสราเอลจะถูกทำลาย หนามและกอหนามจะงอกขึ้นบนแท่นบูชา เขาจะพูดกับภูเขาว่าจงปกคลุมเราไว้ จะบอกเนินเขาว่าจงล้มลงทับพวกเราเถิด ท่านทั้งหลายจงหว่านความชอบธรรมสำหรับตน จงเกี่ยวผลเป็นความรักมั่นคง จงไถดินที่ยังไม่เคยเพาะปลูก เพราะถึงเวลาแล้วที่จะแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา หลั่งความรอดพ้นลงมาเหนือท่านเหมือนฝน พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ผู้ใดแสวงหาพระเจ้า จะได้รับพระพร ผู้ใดรักพระแน่นอน จะได้รับทุกสิ่ง จะได้รับทุกสิ่ง
จงขับร้องเพลงถวายพระองค์ จงร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์ จงบอกเล่าถึงพระราชกิจน่าพิศวงทั้งปวงของพระองค์ จงภูมิใจในพระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ใจของผู้แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า จงชื่นชมเถิด จงแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระอานุภาพของพระองค์ จงแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์อยู่เป็นนิจ จงระลึกถึงพระราชกิจน่าพิศวงที่ทรงกระทำ ระลึกถึงปาฏิหาริย์และพระวินิจฉัยที่พระองค์ทรงตรัสไว้
ผู้ใดแสวงหาพระเจ้า จะได้รับพระพร ผู้ใดรักพระแน่นอน จะได้รับทุกสิ่ง จะได้รับทุกสิ่ง
ท่านทั้งหลายที่เป็นเชื้อสายของอับราฮัม ผู้รับใช้ของพระองค์ เป็นลูกหลานของยาโคบ ซึ่งพระองค์ทรงเลือกสรร พระองค์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงปกครองทั่วแผ่นดิน พระองค์ทรงระลึกถึงพันธสัญญาของพระองค์อยู่ตลอดเวลา ทรงระลึกถึงพระวาจาที่ทรงบัญชาไว้สำหรับมนุษย์ 1,000 ชั่วอายุคน
ผู้ใดแสวงหาพระเจ้า จะได้รับพระพร ผู้ใดรักพระแน่นอน จะได้รับทุกสิ่ง จะได้รับทุกสิ่ง
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
เวลาที่กำหนดไว้มาถึงแล้ว พระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้แล้ว จงกลับใจและเชื่อข่าวดีเถิด
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงเรียกศิษย์12 คนเข้ามาพบ ประทานอำนาจให้เขาขับไล่ปีศาจ ให้รักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิด อัครสาวก12 คนมีนามดังนี้ คนแรกคือซิโมนผู้มีสมญาว่าเปโตร กับอันดรูน้องชายของเขา ยากอบบุตรของเซเบดีกับยอนน้องชาย ฟิลิปและบาโทโรมิว โทมัสและมัทธิวคนเก็บภาษี ยากอบบุตรของอัลเฟอัสและทัดเดอัส ซิโมนจากกลุ่มชาตินิยม และยูดาสอิสคาริโอต ต่อมายูดาสผู้นี้ทรยศพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงส่งอัครสาวก12 คนนี้ออกไป ทรงสั่งเขาว่า อย่าเดินตามทางของคนต่างชาติ อย่าเข้าไปในเมืองของชาวสมาเรีย แต่จงไปหาแกะพลัดฝูงของวงวานอิสราเอลก่อน จงไปประกาศว่าอาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พระเยซูเจ้าพงได้เรียกสาวกและก็ประทานอำนาจให้เขา ทำอัศจรรย์ได้ขับไล่ปีศาจได้รักษาโรคความเจ็บไข้ได้ บ่อยๆครั้งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา หลายๆคนก็ ตัดสินใจมาเป็นคริสตชนเพราะ ได้รับพระพรได้รับอัศจรรย์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา หลายๆครั้งอัศจรรย์นั้นก็ช่วยให้ คนเหล่านั้นได้มาเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า แต่ก็เป็นความเชื่อที่ ยังเจือปนไปด้วย การติดอยู่กับอัศจรรย์ต่างๆแต่ชีวิตของเราคริสตชนแล้ว แต่ละวันของชีวิตของเรา ยิ่งต้องทำให้ความรักในชีวิตของเราที่มีต่อพระยิ่งบริสุทธิ์ขึ้น นั่นหมายถึงการที่เราสามารถน้อมรับ ความทุกข์ความยากลำบากต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ด้วยใจขอบพระคุณ ด้วยใจยินดี เพราะรู้ว่านั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา และสิ่งต่างๆเหล่านั้นต้องยิ่งทำให้เรา รักพระมากขึ้น วางใจในพระมากขึ้น ไม่ใช่ทำให้เราท้อใจถอดใจ และดูเหมือนยิ่งเหินห่างจากพระ ก็ขอให้สิ่งที่พระเจ้าพงได้ ประทานพลังให้กับบรรดาศิษย์ ได้ประทานพลังใจให้กับพวกเราด้วยเช่นเดียวกัน ที่เราจะได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีอย่างเต็มพลังเต็มความสามารถของเราทุกวันต่อไป แม้จะมีความยากลำบาก แม้จะมีความทุกข์ยากแม้จะมีสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนไม่สมหวังในชีวิตของเรา ก็ขอให้เรารู้ว่านั่นแหละ คือน้ำพระทัยของพระเจ้า และนั่นแหละก็ยิ่งทำให้ความรักที่เรามีต่อพระ ยิ่งวันยิ่งบริสุทธิ์งดงามมากขึ้น ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่น และน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้ เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าขอให้การถวายบูชาเป็นเกียรติแด่พระนามของพระองค์ชำระข้าพเจ้าทั้งหลายให้บริสุทธิ์ และช่วยให้ประพฤติตนเหมาะสมกับชีวิตนิรันดรยิ่งขึ้นทุกวันด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น พระองค์มิได้ทรงมีความจำเป็นที่ต้องรับคำสรรเสริญใดๆ กระนั้นก็ดียังทรงพระกรุณา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ขอบพระคุณ คำสดุดีไม่ได้เพิ่มพูนพระเกียรติแต่นำพันสถานมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้า ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมใจกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน สาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้า มาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออก ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสต์เจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิต กับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้า ทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้ว ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารี พระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาคัสสาวกนักบุญทุกท่าน บุญญาราศีนิโคลัส และบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติ สดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ พระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าทรงรักเรามากถึงกับโปรดให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระองค์และเราก็เป็นเช่นนั้น เราจึงภาวนาด้วยความมั่นใจว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเทอญ
โปรดเถิดพระเจ้าข้า โปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุข และรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้า แต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
เราได้มอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้า ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้า ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้า ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก โปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียว แล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์แล้ว โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับพระพรที่ช่วยให้รอดพ้น และสรรเสริญพระองค์ตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้า276 276 ให้เราไปเป่าประกาศพระนามพระเจ้า ผู้ทรงรักชาวเรา ตราบนิรันดร์กาล ให้เราไปเป่าประกาศพระวรสาร และเป็นพยานด้วยแบบอย่างคริสตชน พระวาจาพระเจ้าเราได้ฟัง